สบายดีค่ะพี่น้อง อยู่ดีจำเอ้ยจำอายคุณนะ ทักทายภาษาบลูค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาหาหน่อไม้ค่ะมื้อนี้ หาหน่อไม้ไปเคียนค่ะพี่น้อง เคียนไว้แต่กิน นอกฤดู หน่อไม้กำลังสิเริ่มออก ก่อวันหลายๆค่ะ หน่อสำนีมันสั่นอยู่ค่ะพี่น้องมันไม่ได้ยาวหน่อไม้เอาไปเผาเอาไปเคียนมันต้องเอายาวๆจังหน่อย หน่อสำนีจังสิพอดีเอาไปเผาค่ะพี่น้อง หน่อยาวๆสิละเอาไปเผา เอาไปเคียนค่ะพี่น้อง หน่อไม้ใหญ่ครับ สองกอพี่น้องเต็มกระตาพอแล้ว อยู่นี้แม่หญิงมาเบิ่งซื่อว่าแม่นมันสิบ่ทันออก เลยบ่ได้เอาถุงพายมาใส่นำ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจังมาเอาใหม่อีกค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เอาไปเผา เก็บไว้ตะกิน นอกฤดูไหมครับพี่น้อง มีหม่องใส่แล้ว มื้อหน้าจังมาเอา มันซ้อนลำไม้ไผ่ เอาไปเฮ็ดตะแคร่ แคร่ไม้ไผ่เนาะครับพี่น้อง มันซ้อนคักลำยังไง มันเลาะเบิ้งว่าแม่นมันได้เกิด เกิดแล้วล่ะหน่อไม้ก็ได้ หน่อไม้เฮาได้มาหกหน่อค่ะพี่น้อง ไปเผาก่อนค่ะ หน่อรุ่นนี้สิพอดีเผา แต่ว่าตัวนี้มันยาวไปยาวโพดอยู่ ยามมาเผามันจะเป็นสีแดงๆ เผาก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่หญิงสิพาพี่น้องเฮ็ด หน่อไม้กองก้น เป็นหน้าตาจังไดหน่อไม้กองก้นถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปค่ะพี่น้อง หน่อไม้เคียนเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าภาษาทางบ้านแม่หญิงเอิ้นหน่อไม้กองก้น วิธีเก็บถนอม วิธีเก็บถนอมหน่อไม้ ไว้ถ้ากิน ฤดูกินนอกฤดู พี่น้อง หน่อไม้เฮาเผาได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่หญิงสิพาพี่น้องเฮ็ด วิธีเก็บถนอมหน่อไม้ ไว้ถ้ากินโดนๆค่ะพี่น้อง เก็บไว้ได้ข้ามปีเลยล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้แล้วบ่กินก็สิได้ กินเก็บไว้ตลอดชีพพุ่นล่ะ บ่มีเสียค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่หญิงปอกก่อน เดี๋ยวแม่หญิงสิทยอยเฮ็ดไว้ ทีละถุงสองถุง ถ้าสิหามาหลายมันเฮ็ดบ่แล้ว เวียกหลายค่ะพี่น้อง ค่ำแล้วก็ฟ้าวไปหากรีดยาง เอามาทีละหน่อย เนี่ยมันมีหลายๆเฮาก็บ่อยาก เฮาก็เฮ็ดเก็บไว้แต่กิน นอกฤดูยามบ่มีหน่อไม้ยามแล้งไหมครับพี่น้อง ยามแล้งเฮา เอามา ซุปเอามาแกงได้ นี่สิพาพี่น้องเฮ็ด หน่อไม้กองก้น นี่จังเอิ้นว่ากองก้นพี่น้อง สูตรย่าได้นี่ แม่หญิงเรียนมานำย่า ย่าเพิ่นบอกวิธีเฮ็ด เขาปอกไว้ สมัยแตะก่อนเนาะผู้เฒ่าแตะเก่าเขาบ่ มีถุงพลาสติกคือเฮาซุมื้อนี้ เขาใส่ไห เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเผาแล้วเอาไปเคี่ยน เคี่ยนแล้วก็คั้น คั้นน้ำมันออก แล้วก็คั้นใส่เกลือบัดทีนี้ หน่อไม้ไว้จะกินโดนๆ ใส่เกลือเค็มๆแล้วเพิ่นก็ใส่ในไหใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ คว่ำไหลงปิดปากไหแล้วก็คว่ำลง ให้เกลือมันซึมออกว่าซั่นเพิ่นว่ามันจั่งบ่เค็ม ฮอดรอบปีกินได้ฮอดรอบปีพุ่นล่ะ แต่ว่าสูตรแม่หญิงสิใส่ถุงพลาสติกนะคะพี่น้อง เคี่ยนแล้วแม่หญิงก็สิใส่ถุงพลาสติก ใส่ถุงใสถุงห่อนนี่แหละค่ะพี่น้อง กับหนังยางมัด ตอนนี้เราก็อุปกรณ์เก็บหน่อไม้ไว้ข้ามปีของเรา บ่มีหยังยุ่งยาก เฮ็ดง่ายๆค่ะ แต่ก็เบิ่งคลิปแม่หญิงให้จบ คันเบิ่งบ่จบสิพลาด เคล็ดลับดีๆนะคะพี่น้อง หน่อไม้เฮาปอกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่หม่องนี้ค่ะพี่น้อง สิเก็บหน่อไม้ให้เฮา หน่อไม้เฮาให้อยู่โดนๆได้ เฮาปอกแล้วแล้วเฮาบ่ต้องล้างค่ะพี่น้อง บ่ต้องล้าง เอามาเคี่ยนเลย ห้ามล้างเด็ดขาดค่ะพี่น้อง บ่ต้องล้างหน่อไม้เฮาจั่งสิบ่เสีย คันผู้ใดล้างก็ล้างได้ แต่ว่าต้องไปนึ่งอีก ไปนึ่งฆ่าเชื้ออีกค่ะพี่น้อง แต่ว่าสูตรแม่หญิงสิบ่ได้นึ่ง เคี่ยนแล้วนี่คือเฮาคั้นน้ำ คั้นน้ำหน่อไม้ออก คั้นน้ำหน่อไม้ออกแล้วก็มาคั้นใส่เกลือ แล้วก็ใส่ถุง มัดปากถุงไว้ดีๆ บ่ให้มดแมงสาบหรืออิหยังมากัดมาแทะถุงเฮา ก็สิเก็บไว้ได้โดนค่ะพี่น้อง สิบ่มีเสีย หน่อไม้เฮาจะบ่เสีย แต่ถ้าเฮาเอาไปล้างซะก่อนจั่งเอามาเคี่ยน มันก็สิเสียง่าย สิเก็บไว้บ่โดน อันนี้เฮาบ่ล้าง ยามเฮาสิไปเฮ็ดกิน เฮาจั่งค่อยล้างค่ะพี่น้อง เฮาจั่งค่อยล้าง แล้วจั่งเอาไปต้ม ล้างน้ำเกลือออกไปในตู้ จั่งสิบ่เค็ม เพราะว่าเฮาสิได้ใส่เกลือเค็มๆแหมค่ะพี่น้อง บ่ให้มันเสีย สูตรแม่หญิงเป็นสูตรคนขี้คร้านค่ะพี่น้อง สูตรคนขี้คร้านคือบ่ต้องล้าง แล้วหน่อไม้เฮาก็สิเก็บได้โดนข้ามปี แม่หญิงเคี่ยนแล้วก่อนจั่งมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง หน่อไม้เฮาเคี่ยนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็มาคั้น คั้นอีกออก บีบน้ำหน่อไม้ให้ออก มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ปั้นออก ของนี่ห้ามล้าง ถ้าล้างก็คือเสีย เสร็จแล้วเรามาคั่นเกลือค่ะพี่น้อง ใส่เกลือ ได้หลายอยู่เด้ล่ะค่ะพี่น้องหน่อไม้หกหน่อ แม่หญิงเฮ็ดยังบ่ได้แล้วซ้ำ ยังอยู่ เฮ็ดบ่ทันได้แล้วมันค่ำเดี๋ยวแม่หญิงสิเฮ็ดอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่หญิงจะสิเฮ็ดตัวนั้นต่อ เขียนยังบ่ทันแล้วซ้ำ มันสิค่ำสิมืดก่อนค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนอันนี้ คั่นให้เข้มๆเลยค่ะพี่น้อง ยามเราสิไปจุบ เราก็จั่งไปต้ม เราไปล้างน้ำออกอยู่ ตอนเราสิไปเฮ็ด แนวกินเราก็ไปล้างน้ำ แล้วก็ไปต้มน้ำออก ล้างเกลือออก มันก็สิบ่เค็ม นะคะผู้เฒ่าแต่เก่าเขาจั่งได้คว่ำก้นไห ปากไห ให้น้ำเกลือมันซึมออกเพิ่นว่า มันก็สิบ่เค็มปานใด ถ้าเราบ่มีไห เราใส่ถุงนี่ล่ะ บ่มีซึมบ่มีเสีย เก็บไว้กินตลอดชีพค่ะพี่น้อง บ่แม่นตลอดปีหรอก สูตรแม่หญิงกินตลอดชีพเลย เฮ็ดไว้แล้วบ่กินก็สิเหลืออยู่หั่นล่ะ บ่มีเน่าบ่มีเสีย เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ใส่ถุงก่อน นี่ก็พอแล้ว ซ้อนถุงก่อน เสียบมือล้างมือก่อน มือบาด เรียบร้อยค่ะพี่น้องหน่อไม้เคียนเฮา แม่หญิงเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อน3ถุงแม่หญิงเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่นี่เหลืออยู่ เหลือหลายเติบอยู่นี่ อย่ามันค่ำ ก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อน สูตรย่าบอก แต่ว่าแม่หญิงเอามาใส่ถุงก็เป็นสูตรแม่หญิงแล้วสูตรย่าเพิ่นใส่ไห สูตรแม่หญิงใส่ถุง เก็บไว้ดีๆค่ะพี่น้องบ่ให้ มดบ่ให้แมงมากัดถุงเฮาคันอากาศเข้ามันก็สิเสีย คันเฮาเก็บไว้ดีๆแมงมดบ่กัดมันก็บ่เสียเก็บไว้ได้กินตลอดปีค่ะพี่น้อง สูตรเก็บถนอมหน่อไม้ เก็บไว้กินโดนๆค่ะพี่น้อง เก็บไว้กินนานๆ หวังว่าพี่น้องสิมักคลิป ของแม่หญิงนะคะพี่น้อง คันผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หญิงหลายๆนะคะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมคลิปค่ะ ที่เบิ่งคลิปจนจบ ขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ